ของเราง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปอีโมจิด้านหลัง ให้คุณมีนที่เป็นผู้แพ้ในเกมนี้ทำหน้าตามอีโมจิด้านหลัง พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอีโมจิแรกมาได้เลยครับ อ่ะหันหน้ากลับมาครับคุณมีน ถ่ายรูปถ่ายรูปไปบทลงโทษที่เราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
คนแพ้มีคนเดียว
คุณปิงด้วยไหมคุณปิงช่วยด้วยไหมช่วยแบบยืนข้างเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณปิงบอกว่าอ่ะได้ อ่ะอีโมจิต่อมาครับอีโมจิที่สองครับผมมีทั้งหมด3อีโมจิ แลบลิ้นนะครับแบล ด้านบนด้วยเหรอด้านบนด้วยเหรอโอเคโอเคครับ อีโมจิต่อมาสุดท้ายครับ เอ๊ะอันนี้จะทำยังไงนะ เอ้ยยิ้มสดใสนี่เอง อย่างนี้ได้ไหมครับเราลองเปลี่ยนแบบว่าจากหันไปหาแบบแฟนๆปุ๊บลองหันหากันแล้วแบบทำหน้าอีโมจินี้ได้ไหมครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมจะบอกว่าคุณปิงหน้าเหมือนอีโมจิมากครับตอนนี้ <laughs> น่ารักน่ารักเหมือนอีโมจิมากเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองท่านวันนี้แบบได้ร่วมสนุกร่วมพูดคุยแล้วก็เล่นเกมกับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกฝึกความจำเนาะ
ใช่เพราะไม่ได้ใช้สมองมานาน
แต่เรายังได้จำอยู่ว่าเครื่องเขียนเรามีอะไรบ้างเนาะมีไม้ทีมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับเจอแฟนๆที่น่ารักแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
แฟนๆน่ารักครับช่วยช่วยกันตอบด้วยจริงๆตอบผมคือจำไม่ได้นะ
ใช่
น่ารักมาก
พูดจริง แฟนคลับจำได้ไงอ่ะ
จำได้
เหมือนไปเรียนด้วยกันเลย เก่งจริง
เก่งเอาไหมครับผม
เก่งเก่งจริง
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้ทั้งสองท่านนะครับเชียร์ของคุณเมนแล้วก็คุณปิงนะครับมาดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่า สภาพอากาศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอากาศอุณหภูมิ 40 องศาร้อนจะให้ผิวหน้าของเราแบบดูหมองคล้ำดูมีริ้วรอยได้ง่ายอยากจะให้ทั้งสองท่านเชิญชวนหนุ่มๆสาวๆมาดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนเราก็ต้อง ดูแลตัวเองนะครับผมก็ นอกจากที่เราจะดูแลตัวเองแล้ว เราก็ต้องแบบให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่ Destiny Clinic นะครับ
โอ้โหก็อย่าลืมนะครับสามารถติดต่อสอบถามกับพี่ๆ consult ได้เลยที่ Destiny Clinic คุณปิงเลยครับ
ก็ ฝาก Destiny Clinic ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาด้านผิวหรืออะไรก็เรียนเชิญที่ Destiny Clinic นะครับ
อ้าว อะไรนะครับ อ่ะ
ยิ้มเงินเหรอ
ไม่ได้ยินเลยครับ อ๋อหมายถึงแบบว่าสามารถมาดูแลได้เลยใช่ไหมตอนนี้เดินลงมาได้เลยครับ
ยืมเงิน
<laughs> ยืมเงินมา
ยืมเงิน
แฟนคลับเราเริ่มเป็นมิตรกันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เป็นมิตร
<laughs> สักพักหนึ่งจะเริ่มเป็นการโทรเข้าแล้วก็เป็นการให้ตอบรับหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวให้ยืม20
โอเคนะ กับ
โอ้โห คนละ20เอาเรื่องอยู่ถ้าทุกคน
ให้ทั้งสองคนอัปเดตหน่อยไหมว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง ได้ไหม หรือว่าเรารู้กันอยู่แล้วอ่ะ เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วไหม อ๋อโอเคถ้างั้นแบบว่าให้ลองแบบอัปเดตกันสักหน่อยก็ได้ครับว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างแล้วก็มีอะไรที่แบบให้ติดตามบ้าง
ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ กำลังจะ เดือนหน้าจะไปเอ้ยเดือนนี้
เดือนนี้เดือนหน้าที่จะถึงนี้ไปกัมพูชา
เดือนหน้า เดือนหน้าจะไปแฟนมีตที่กัมพูเดียนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากละครนะครับผมก็เรื่องดูดับสอนครับมาวันที่
ครับผม
22 มิถุนายนนี้ครับผม
เดือนหน้านะครับ22
ฝากตัวชวิตด้วยนะครับผม เจ้าของร้านทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ชวิตนี่อะไรนะที่เป็นอะไรอะที่เป็นแบบ มีมอะไรนะที่
อะไรนะครับ
ชวิตที่ต้องตอบอ่างศิลาเลย
อ๋อไม่ใช่อ๋อเรื่องดูอักษรไปนะ
เอา อ๋อ
ที่มันเป็นดูอักษรค่ะ อศิระจุฑาเทพครับ
มันก็เพลินดีนะเห็นเขายืนคุยกันสองคนเนี่ย
อะ คืออะไร
เป็นมีมที่เขาเล่นกัน
ก็คือพูดว่าเรือสอนค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
อาศิระครับอาศิระจุฑาเทพ
เดี๋ยว ทำไมหลังคนข้างๆเป็นรอยแล้วล่ะไปจิกอะไรเขาไปจิกอะไรเขาข้างๆอ่ะ
ทุกคนรู้ไหมรู้ไหม
รู้ไหมฮะ
รู้เหรอ
ลองเล่นไหมฮะ
ให้ผมเป็นใครดูอักษรหรือว่าอาศิระ ตกใจ
ลองดูสักหนึ่งซีนอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเป็นกล้องให้ก็ได้มา
ดูดับสอนฮะ พูดอะไรนะ
ดูอักษรค่ะไม่ใช่คะ
เอา
เอา
โอเคคัดเอาซีนหนึ่งเทคหนึ่งอ่ะต่อ
เรือสอนค่า
อาศิระครับ อาศิระจุฑาเทพ
มันมีอีกไหม หรือหมด
ก็เป็นตัวแบบวิไลลำพาอะไรมาแล้วต้องมีตัวอื่นด้วย มาตี
เล่นเล่นเล่นไหมเล่น
เดี๋ยว
อ่ะเล่นเล่นเล่นอ่ะเล่นเล่นเล่น
มาตีด้วย
เรา จะเอาให้จบเรื่องกันเลยใช่ไหมตอนนี้ อ่ะอีกได้ไหมครับได้ไหมครับเขาขอมาได้ไหมครับ
นี่เล่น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 กับแฟนคลับจริงไม่เป็นละ
ไม่อะไรครับ
แบบตอบปะตอบ
คุณมีนบอกว่าเล่นกับแฟนคลับได้ไหมคุณมีนบอกว่าโยนให้แฟนคลับแล้วเดี๋ยวแฟนคลับตอบกลับมาได้ไหม
อ๋อ อ๋อได้
ได้เหรอได้เหรออันนี้ได้
อันนี้แฟนคลับจะเป็น
คนนี้ได้
อะไรครับ
เป็น
จะเป็นพ่อนอน
เป็นอะไร โอ้โห ดู
ไปไม่เป็นเลยเจอทวดอ่อน
คุณมีถึงขั้นไปไม่ถูกเลยพอเป็นทวดอ่อน
เป็นทวดอ่อน
ไม่เป็นไรรอไปติดตาม 22 มิถุนายนนี้กับอีกหนึ่งผลงานของคุณมีนนั่นเองนะครับแล้วคุณ
ครับผม ด้วยรับสอน
ดูดับสอน
ด้วยรับสอน
ดูดับสอนคุณปิงครับ
ก็ช่วง ประมาณ มิถุนา นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ The Rebound มา on แล้วก็ trailer น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ on ทาง VIU นะครับ on ทาง VIU
ครับผมครับ
ได้ไหมครับติดตามได้ไหมครับ โอ้โหแบบวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเลย เอ้าขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ เบาจังเลย เพราะว่า โอเคโอเคแล้ว เพราะด้านนู้นบอกว่าหันมาหน่อยค่ะด้านนี้แบบว่าอยู่น้อยมากแต่ว่าขอด้านนี้หน่อยด้านนู้นด้วยไหมครับ ยังอยู่ไหมขอเสียงหน่อยสิข้างบนน่ะ โอ้โหเสียงขนาดนี้ สองหนุ่มของเราคุณมีและคุณปิงมีความพิเศษมามอบให้กับทุกท่านอยากเจอไหมครับกับความพิเศษนั้น พร้อมแล้วขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับคุณมีนแล้วก็คุณปิงได้เลยครับ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่ที่เราได้พบกัน ก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่ที่เธอยิ้มวันนั้นโลกก็เหมือนแต่ไป อยู่ใกล้เธอเมื่อไรมันยิ้มยิ้มอบอุ่นใจจนพูดไม่ถูก เธอมาคอยเป็นดวงดาวดีๆอยู่ในทุกทุกวันเธอมาเติมให้ชีวิตที่เคยเงียบเหงาไม่สีสันจากวันนี้จงได้ไปอยากขอเธอจะเก็บไว้ สัญญากับฉันสักเรื่องก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าขอมาไปไหมจะขอให้เธออย่าไปไหนก็ฉันไว้ให้นานที่นานมองพระจันทร์ดวงเดิมที่เราเคยมองด้วยกัน ผ่านทุกคืนไปด้วยกัน จากวันนี้ไม่ต้องนานแค่จนชั่วนิรันดร์ให้ฉันได้หรือเปล่า
เธอพรุ่งนี้มีอะไรที่ทำให้เธอไม่ชอบใจ เธอบางวันฉันทำตัวไม่น่ารักเธอจะรับได้ไหมช่วยทำให้ฉันเข้าใจ เธอไม่ทิ้งไปใช่ไหม สัญญากับฉันอีกทีก็แล้วกันมาไม่รู้ว่าขอมาไปไหมจะขอให้เธออย่าไปไหนก็ฉันไว้ให้นานสักนานนะ พระจันทร์ดวงเดิมที่เราเคยมองด้วยกัน ผ่านทุกคืนไปด้วยกัน จากวันนี้ไม่ต้องนานแค่จนชั่วนิรันดร์ให้กันได้ไหม เธอ ก็นะ ไม่รู้ว่าขอมาไปไหมจะขอให้เธออย่าไปไหนก็ฉันไว้ให้ ฉันเรื่องเดิมที่เราเคยมองด้วยกัน ผ่านทุกคืนไปด้วยกัน จากนี้ไม่ต้องนานแค่จนชั่วนิรันดร์ให้กันได้ไหมเธอ
ขอบคุณครับ ขอเสียงให้กับคุณมีนและคุณปิงอีกครั้งได้ไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากๆมีความพิเศษมามอบให้กับ ยังอยากอยู่กับเขาอยู่ไหม ให้เขาไปพักได้ไหม แต่ว่าก่อนจะให้ไปพักนะแบบอยากจะให้คุณมีนกับคุณปิงนะฝาก Destiny Clinic อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับก็ฝาก Destiny Clinic ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทาง Destiny Clinic ที่ทำให้พวกเราสองคนได้มาเจอกับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนที่นี่นะครับผมไว้มาเจอกันอีกนะครับฝากด้วยครับ
โอเคก็ ฝาก Destiny ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมถ้าใครมีปัญหาด้านผิวด้านใดก็เรียนเชิญที่ Destiny Clinic นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Destiny Clinic ด้วยนะครับที่วันนี้เชิญมีนปิงมาร่วมงานนะครับผมก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมครับวันนี้ที่ถ่ายไป Facebook Story ต่างๆ IG Instagram Twitter อย่าลืมติดแฮชแท็กอะไรนะครับ เป๊ะมากข้างบนแฮชแท็กอะไรครับ
เนี่ยถูกมากถูกมาก
โอ้
เดส
เอาให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบคุณปิงจับได้แล้วว่าเราโป๊ะอีกหนึ่งรอบแฮชแท็กอะไรนะ ด้านนี้ล่ะ เช็คกันก่อน แฮชแท็กอะไรครับ แล้วก็สามารถไปติดตามกิจกรรมต่างๆ รวมถึงโปรโมชั่นของเราได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram TikTok นะครับของ Destiny Clinic ได้นะครับว่าเราจะได้เจอกับเขาทั้งสองคนอีกเมื่อไหร่ หรือจะได้เจอกับใครในงานของเรานะต้องบอกเลยว่างานของเรามีแบบนี้ ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับ งานดีๆแบบนี้กับ Love Your Skin นะครับหลงรักผิวหลงรัก Destiny แต่ตอนนี้ให้ทั้งสองท่านไปพักซับหน้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปกับทุกๆท่านโอเคไหมครับ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อย เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านซับหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูป อ่ะกลับมาเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าทุกโพสต์ทุก story ครับเริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลย แล้วก็อาจจะรบกวนคุณปิงยืนเยื้องๆคุณมีนนิดนึงเพราะว่าด้านนี้บอกว่าโดนพี่มีนบังมิดเลย อะไรนะ ช้าๆมีนปิงหล่อมากเหรอครับแล้วพิธีกรพอได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยกันนะ อ่ะ โอเค ได้ไหมครับได้แล้วเนาะค่อยๆขยับให้ผมนิดนึงนะครับคุณปิงคุณปิงโอเค ทำไมเราเชียร์กันเก่งจังเลยแบบจิ้มแก้มบ้างนู่นนี่นั่นเราแบบโอ้บิ้วกันสุดๆเลย ได้ไหมครับด้านบนเห็นเนาะ ซูมได้เนาะเห็นไหมครับ bye bye อยู่อันนี้คือ bye bye หรือว่าไม่เห็นครับ <laughs> อ๋อเห็นเห็น อ่ะ ด้านนี้เห็นไหมครับ ชั้นสอง อ่ะเดี๋ยวด้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะรบกวนคุณมีนคุณปิง เงยหาชั้นสองด้านบนให้หน่อยนะครับ ด้านไหนอีกด้านนี้ยังไม่ได้เหรอ อ่ะด้านนี้นิดนึงนะครับขอโทษทีครับคุณมีนคุณปิงด้านขวามือนิดนึงครับด้านนี้บอกว่ายังไม่ได้เลย ครบไหมเอ่ยถ่ายกันครบไหมเอ่ยครบไหม ด้านนี้เหรอ อ๋อด้านนั้นบอกว่าครบแล้วครบแล้วอย่าเลิกเหรอ โอเค อ่ะด้านนู้นเนาะอ่ะด้านนู้นนิดนึงขอบคุณมากครับคุณมีนคุณปิงท่าไหนดีครับ ท่ายังไงดีจิ้มแก้มหรือว่าโอเค อะไรนะ โอเคอย่าลืมอีกหนึ่งรอบแฮชแท็กอะไรนะครับแฮชแท็กอะไร สุดยอดมากอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณมีนและคุณปิงครับ ขอบคุณมากครับคุณมีนคุณปิงขอบคุณมากครับ เชิญได้เลยครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็ประทับใจนะครับติดแฮชแท็ก Destiny X Mean ปิงให้เราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ของ Destiny Clinic นะครับแล้วต้องบอกเลยว่างานนี้เราจัดกันตลอด 7 วัน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับงาน Love Your Skin นะครับหลงรักผิวหลงรัก Destiny ไปกับพวกเรา Destiny Clinic ครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
ต้นไม้และใบไม้ทั้งนั้น เดี๋ยวรอน้องเดินกลับ เดี๋ยวรอน้อง โอ้โหต้นไม้ มองไปค่ะ สวยเนาะ ต้นไม้